ครับ เอาพริกแกงลงไปคั่วก่อนครับ ผัดผัดให้มันหอมก่อน ครับแล้วเอาหมูลงไป หมูติดมันครับหมูสามชั้น พอดีไปตลาดมา เอ๊ะเห็นหมูเอ๊ะเอาไปผัดใส่อย่างน้อวะ นี่ครับเครื่องมีกระวานมี เขือพวงแล้วก็กะเพราครับ นี่ครับน้ำปลาลงไปนี่ให้มันหอม จะมีความหอมในตัว ใบมะกรูด มะเขือพวงลงไปครับ นี้เป็นพริกแกงที่ผัดนะครับ ผัดเผ็ดกระวานหมูครับวันนี้ ครับกระวานลงไปครับ ใส่กระวานลงไปกระวานนี่จะ ผัดกับอะไรก็อร่อยนะครับกระวาน จะขึ้นอยู่เมืองจันทร์นะครับขึ้นดีมากเลย หอมครับหอมหอมหอมแล้วหอมแล้ว เอารสดีฟ้าไทยครับลงไป ครับ ผู้ใหญ่สู้ครับผู้ใหญ่สู้ใส่หลายแซ่บหลาย หอมคลุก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  หอมมากเลยครับ แห้งใส่น้ำจักน้อย ให้มีน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกครับ น้ำตาลจักน้อยมันหวานเพิ่มความยี่ใบยี่หร่ากับเพราลงไป เรียบร้อยครับหอมหอมแซ่บๆน้ำเดียวครับ